ดูดูดูคุณหวานใจ ดูแม่หวานคุณใจดิ โอ้โห สุดยอดเลย สวยงามมากๆเลยนะครับ โรยหน้าอีกจักหน่อย โอ้โห จานนี้เอาอะไรมาแลกก็ไม่ได้นะครับผม ผมไม่ยอมแน่ ก็เป็นอันเสร็จนะครับผมกับลาบปลานิล ทำง่ายอร่อยด้วยเหมือนเดิมนะครับ ใครอยากดูสูตรง่ายๆก็ดูที่ช่องผมได้นี่คือน้ำลายละ อันดับแรกก็ต้อง ย่างมะเขือยาวกับตะไคร้ก่อนนะครับ มะเขือยาวจะใช้ วันนี้สามลูก เป็นลูกน้อยนะเนี่ย ดูมือผม ถ้าลูกใหญ่นะสักสองลูกก็ได้ วันนี้เราจะทำลาบปลานิล ใส่มะเขือยาวนะครับ ตะไคร้สองต้น มะเขือยาวสามลูก ย่างให้หอมเลยนะครับ เพิ่มเติมคือหอมแดง สามหัวนะครับ ย่างให้หอมเลย
อืมหอมดีนะหอม ไม่ต้องตำเนาะ ก็กินอย่างเงี้ยเนาะ
หอมดิ ตะไคร้เผา ประมาณสองหัวนะครับ เราหั่นรอไว้เลย
ไม่เอา
อ้าว
ไม่บอก
ส่วนผสมนะครับ นี่คือหอมแดงที่เราเอาไปเผา ตะไคร้เผา หอมแดงนี่ประมาณสามหัว ตะไคร้สองต้น อันนี้ มะเขือยาวที่เผาสามลูก สามแก่นสามหน่วย อันนี้ก็คือปลานิลหนึ่งแถบ ปลานิลนี่ประมาณแปดขีดนะครับผม เมื่อวานผมซื้อไปปลานิลเผาเกลือมา แล้วมันเหลือ เหลือก็เลยต้องจัดเมนู เหลือๆกันสักหน่อย นี่คือส่วนผสมนะครับผมก็มีพริกป่นนี่อย่างนี้เลยช้อนพูนๆแบบนี้เลย แล้วก็อันนี้เป็นต้นหอมกับผักชีฝรั่ง ข้าวคั่ว ปลาร้าประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะครับผมมาดูวิธีทำกันได้เลยครับ
เบา
เคลือบหน่อยนี่เบาแล้วเบา น้ำมันเล็กน้อยนะครับ ใส่เนื้อปลาลงไป
เสียง
มะเขือลงไป หอมแดง ย่าง หรือเผานั่นเอง ถ้าเผาในความหอมมันจะเพิ่มอีกคูณสองเท่าเลยนะครับ ตะไคร้ ใส่ประมาณครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ อืมหอมแล้วแค่นี้ก็หอมแล้ว สูตรจากที่ไหนครับแม่ คิดเอง
จากเลยผสมแบบ นั่นนั่น
ผสม เลยคอนหวานว่างั้น ไม่มีด้วย
ไม่เผ็ดไป
นี่เผ็ดเลยเผ็ดเผ็ดเลย ไม่ต้องกินกันเลย พริกป่นนะครับตามชอบ ปลาร้า หนึ่งช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ผัดไฟอ่อนๆเนาะ
ไม่เอาลง
เอามาคลุกไง เผ็ดแน่ ปิดแก๊สได้เลยนะครับ โรยตะไคร้ ที่เหลือนะครับให้หมดเลย นี่ต้นหอม กับผักชีฝรั่งหั่นนะครับ ตามชอบเลยนะครับส่วนผสมนี้ เห็นไหมสีมันมา สีมันเอาอะ ใครที่ซื้อปลานิลเผาเกลือบ่อยๆนะมันเหลืออย่างเงี้ยเออ จัดเมนูนี้เลยนะครับ แค่มีมะเขือยาว ตะไคร้หอมแดง ปลาร้า ก็จะได้เมนูแบบนี้เลยนะครับ น่าทานมากๆเลย ข้าวคั่วครับ ประมาณสองช้อนโต๊ะ ตามความชอบนะครับ สามก็ได้ หอมไหมครับแม่ การันตีโดยคุณหวานใจ แม่หวานคุณใจนั่นเอง วันนี้จะไม่ได้ยินเสียงนาราเท่าไหร่นะไปโรงเรียนยายตู่ นี่ ลาบปลานิล ชิมเบิ้งฉันหน่อย อ้าว
รส
อืม ปลาร้าเพิ่มปลาร้านะครับผม
หน่อย
นี่ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่มากแทบหลาย <laughs> เรียบร้อยนะครับ ลาบปลานิล
ใส่นี่เลย
ใส่นี่เลย กินละ หิวละ นี่ครับ เราจัดไปเรียบร้อยละ มา อื้อหือ อื้อหือ ต่อเลย โอ้โห ลาบปลานิล อันนี้ครึ่งตัวเองนะเนี่ย แถบเดียวนะเนี่ย พอละ ดูดูดูคุณหวานใจ ดูแม่หวานคุณใจดิ โอ้โห สุดยอดเลย สวยงามมากๆเลยนะครับ โรยหน้าอีกจักหน่อย โอ้โห จานนี้เอาอะไรมาแลกก็ไม่ได้นะครับผม ผมไม่ยอมแน่ ก็เป็นอันเสร็จนะครับผมกับลาบปลานิล ทำง่ายอร่อยด้วยเหมือนเดิมนะครับ ใครอยากดูสูตรง่ายๆก็ดูที่ช่องผมได้
กลืนน้ำลาย
นี่คือน้ำลายละ ไม่ไหวละ ลูกถ่ายแม่ทำคงต้องลาไปก่อน โอ้ผมไม่ไหวจริงๆว่ะอันนี้ สวัสดีครับ ไปแล้วไปแล้ว กินก่อนกินก่อน โคตรอยากเลย ตอนนี้โคตรอยากเลย
แทบหลายแทบหลายแทบหลาย